เอส ยู วี Car พลังงาน Hybrid ต้องคันนี้เลยนะครับ นี่คือรถเจ้าตลาด Toyota Corolla Cross Hybrid เป็นรุ่นพิเศษ ฉลองครบรอบ หกสิบ ปี สภาพเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ
O peruzão tá vindo aí.
ใครที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมันเป็นทรง เอส ยู วี Car ค่ายเจ้าตลาดต้องคันนี้เลยนะครับ นี่คือ Toyota Corolla Cross นะ เป็นรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ แล้วจะตกใจเลยนะครับกับเลขไมล์ของเขาเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โลเท่านั้น โอ้โห น่าใช้มาก ๆ เลยนะ ผมบอกเลยว่าเป็นการใช้งานที่น้อยมาก ๆ แล้วก็สภาพนี่คือ confirm ว่าเหมือนใหม่ป้ายแดงมาก ๆ ครับ คันนี้นะครับมีการตกแต่งที่เป็นสีแบบ two-tone ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าจะเป็นหลังคา รวมถึงคิ้วขอบต่าง ๆ นะครับ ใช้วัสดุที่เป็น Black High Gloss หรือว่า Piano Black นะฮะ ซึ่งเป็นวัสดุที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ กระจังหน้านี่คือเป็นสีดำแบบนี้นะฮะ และตรงกลางเนี่ยมีการตกแต่งนะครับ คาดด้วยโครเมียมลายแบบนี้ สภาพคือสวยใสเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องรอบคันมาด้วย รวมถึงโลโก้ด้านหน้าที่เป็นสีฟ้าเนี่ย คือเป็นแสดงว่าเป็นโลโก้พลังงานทางเลือกของรถคันนี้นะครับ สภาพไฟหน้าของเขานะครับ นี่คือใสๆแบบนี้เลย มี Daytime Running Light นะ ไฟหน้าของเขาเป็นแบบ Projector Lens แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับระบบอัตโนมัติ ก็คือเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟสูงต่ำอัตโนมัติ คันนี้ก็ใช้งานง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับ นอกจากนั้นนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะฮะ ตรงกันชนด้านล่างนะครับนะ สีของรถคันนี้นะครับเป็นสีแบบขาวมุกนะฮะ เวลาที่คุณไปซื้อตอนป้ายแดงเนี่ยต้องเพิ่มเงินนะครับ แต่ว่าวันนี้ ONE ทู ออโต้ บอกเลยว่าคุณสามารถจัดไฟแนนซ์นะครับได้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์จากยอดจัดเลยนะ คันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นนะครับประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ เท่านั้นครับก็เป็นเจ้าของได้แล้ว ใครที่อยากจะได้รถเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะฮะเราเป็นสไตล์แบบ เอส ยู วี Car ต้องคันนี้เลยบอกเลยว่าประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับประมาณ ห้าหก แสนบาทเลยฮะคุณผู้ชมครับห้องเครื่องเนี่ยยังมีสภาพที่สวยเหมือนใหม่อยู่เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคานด้านหน้าน็อตฝากระโปรง หรือว่าจะเป็นตะเข็บด้านข้าง รวมถึงเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทุกจุดเลยนะฮะคันนี้มีการใช้งานที่น้อยมากๆครับใช้เพียงแค่ สามหมื่น โลเท่านั้นแล้วก็เป็นปีใหม่ด้วยนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ในเรื่องของ warranty ต่างๆ ก็เหลืออยู่ครบเลยนะฮะอย่างคันนี้นะครับเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แต่ว่าคันนี้อัตราสิ้นเปลืองนะครับสามารถทำความประหยัดได้ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลย มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติที่เป็น E-CVT ซึ่งเน้นในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ความนุ่มนวลไปในตัวนะครับนะน่าใช้งานมากๆครับ แล้วก็การันตีด้วยว่าเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะคันนี้ไม่มีการชนหนักด้านหน้าแน่นอนครับ รถทุกคันนะครับของ ONE ทู ออโต้ บอกเลยว่ามีการตรวจสภาพอย่างดี อย่างคันนี้ก็ตรวจสภาพมาแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจทุกคันด้วยนะฮะตรวจจากบริษัทชั้นนำนะฮะไม่ว่าจะเป็นบริษัทชิคบริษัทอ่ากูอินสเปคชั่นนะครับตรวจถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดครับ ถามว่าตรวจอะไรได้บ้าง ก็คือตรวจโครงสร้าง ตรวจเครื่องยนต์ ตรวจเกียร์การทำงาน ระบบช่วงล่าง ระบบไฟฟ้า และระบบความปลอดภัยนะ รวมถึงโครงสร้างตัวรถแล้วก็สีด้วยนะครับ ตรวจละเอียดแบบนี้นะครับ เราก็มีในส่วนของหนังสือรับรองการตรวจสภาพรถนะครับ จากบริษัทชั้นนำให้ด้วยนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นแบบก้านคู่นะครับ ห้า ก้านสีดำแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นเฉพาะรุ่น limited เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ไม่มีริ้วรอยเลย ตกแต่งออกมาอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะฮะ ล้อแม็กนะครับเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ซีรีส์ยางเป็น สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าสภาพซุ้มล้อสภาพเนื้อยางเนี่ยคือดอกยางเต็มนะฮะ สามารถใช้งานได้ยาวๆ แล้วก็สภาพสวยสะอาดแบบนี้เลยครับผม รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะฮะ คือรุ่นท็อปในปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะฮะ ของเขาก็จะมีการตกแต่งเป็นสีแบบ two-tone นะ ไม่ว่าจะเป็นสีที่เป็นสีขาวแล้วก็สีดำนะฮะ หลังคาดำแบบนี้นะครับ มี sunroof option ราวหลังคาสีดำแบบ Black High Gloss รวมถึงกระจกมองข้างนะครับ ที่เป็นสีดำแบบนี้ด้วย ล้อแม็กแต่งนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นฟังก์ชันที่เป็น base โลโก้คำว่า หกสิบ ปีนะฮะ เพราะว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยเขาจะไม่มี sunroof option ขึ้นมา แล้วก็ไม่ได้เป็นสี two-tone แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการใช้งานผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะเป็นรุ่นที่เป็น limited แล้ว แล้วก็หายากด้วย สีสวยราคาดีนะครับ ใครต้องการใช้งานก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ONE ทู Auto ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า ครับ สภาพด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาด้านข้างเนี่ยสีสวยนะครับ แล้วก็ไม่มีริ้วรอย หมายถึงรอยลักยิ้มรอยสะเก็ดหินนี่คือไม่มีเลยนะฮะ สีสวยเดิมทุกอย่างนะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับเก็บไฟฟ้ามีในส่วนของตัวนี้ครับ Blind Spot Monitor แล้วก็กล้องรอบคันนะ สามร้อยหกสิบ องศาแคมรานะ จุดของกล้องก็จะมีกระจกมองข้างนะ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังนะครับ รวมถึงด้านบนเนี่ยเขาจะมี sunroof option นะฮะ แล้วก็สีนี่คือสีสันสวย สามารถปีนดูได้นะ ติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ มือจับประตูเป็นสีขาวมุกฮะ สีเดียวกับตัวด้านข้างนะฮะของตัวรถเลยนะ มือจับประตูของเขาจะเป็นระบบ Key Smart Entry ใช้งานง่ายครับ แล้วก็มีการตกแต่งด้านข้างด้วยกาบนี่ฮะ เห็นไหมซึ่งเอาไว้กันเลอะกันโคลนสาดนะครับ คันนี้ก็ออปชั่นจัดเต็มนะฮะ ประหยัดน้ำมัน ออปชั่นจัดเต็มใช้งานง่ายอเนกประสงค์ครับ แล้วก็เป็นค่ายโตโยต้าด้วย ตอบโจทย์ในการใช้งานทุกๆวันแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับก็สภาพสวยนะครับ สีสันสวยสดงดงามเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสปอยเลอร์หลังที่เป็นสีดำแบบ Black High Gloss มี shark fin มีไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับรายละเอียดอยู่ครบเลยนะ เปิดด้านท้ายขึ้นมาดูครับ คันนี้ก็จะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติแบบไฟฟ้านะฮะ แล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลย ตะเข็บด้านข้างนะครับ นี่สภาพสวยและสีสันสวยสดงดงามนะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของอ่าที่ปะยางฉุกเฉิน แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครบเลย และไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะ อันนี้ก็ไม่เคยมีการดึงขึ้นนะฮะ เพราะว่าคันนี้ก็ด้านท้ายเนี่ยคือเดิมๆทุกอย่างเลยฮะ อ้าวคุณผู้ชมครับ ผมอยู่ภายในตัวรถนะฮะกำลังตรวจสอบออปชันต่างๆเลยนะ และคันนี้นะครับนี่ book service นะครับเขาให้มาครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือ book service การใช้หน้าจอตัวนี้นะครับอยู่ในเกะนะครับใครอยากจะมาดูอยากจะมาตรวจสอบในส่วนของเอกสารนะมาได้เลยคันนี้นะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะฮะไม่ใช่รถติดไฟแนนซ์นะครับเรียกได้ว่ารถทุกคันของ ONE ทู Auto มีเล่มทะเบียนทุกคันนะฮะนะคันนี้สภาพสวยจริงมี sunroof option รวมถึงเบาะภายในที่เป็นสีแบบ two-tone สีดำตัดกับสีขาวครีมนะฮะหรือว่าสีเบจแล้วก็ตัวเบาะเองนะครับมีปั๊มโลโก้คำว่า หกสิบ นะฮะฉลอง หกสิบ ปีของ Toyota นะครับเรียกได้ว่าสภาพนี่คือสวยเหมือนใหม่เลยนะที่บอกว่ารถคันนี้เนี่ยฮะมีการใช้งานที่น้อยนะเพราะว่าคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้น สภาพสวยจริงครับ แล้วก็คอนโซลต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็เหมือนใหม่นะฮะ หน้าจอตรงกลางนะครับก็เป็นหน้าจอที่เป็น touch screen ขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามนะฮะ แล้วก็ไหลลื่นมากๆเลยนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ได้ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังได้หมดเลยนะ รวมถึงการสั่งการ Siri ด้วยนะครับ โทรศัพท์เชื่อมต่อได้นะครับ ยู เอส บี port ก็มีนะฮะ และที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อแบบ Miracast ได้ด้วยนะ สามารถแชร์ในเรื่องของภาพจากมือถือคุณเนี่ยขึ้นหน้าจอนี้ได้ด้วย แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแคมราเอาไว้ดูภาพต่างๆนะฮะ ในส่วนของมุมมองต่างๆที่คุณต้องการเรียกใช้งานได้ด้วยครับ แอร์ปรับอากาศเนี่ย auto เป็นแยก dual zone อิสระซ้ายขวานะครับ เลือกการใช้งานได้ คันนี้ก็บอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยคือสวยเหมือนใหม่มากๆ และแอร์เย็นฉ่ำมากๆ ใช้งานง่ายครับ Option นะฮะที่เพิ่มมาในรุ่นนี้ก็จะเป็น Wireless Charger นะครับ คันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะ ในส่วนของเกียร์นะครับ ฐานเกียร์มาพร้อมกันเลย มีสภาพที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานเกียร์ เกียร์เอยแล้วก็วัสดุหนังหุ้มเกียร์นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ E-CVT นะครับที่มีระบบ shift lock นะฮะ สามารถใช้งานง่าย แล้วก็ตรงนี้นะครับสภาพคือสวยเลยครับ ไม่มีรอยถลอกนะฮะ ใครที่ต้องการใช้งานรถคันนี้ก็บอกได้เลยว่าสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งาน โหมดการขับก็มีมาให้ ไม่ว่าจะ อี วี Mode Drive Mode ที่เลือกการใช้งานได้ด้วยนะครับ เนื่องจากคันนี้นะครับรุ่นพิเศษ Limited นะครับ คันนี้มีระบบที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ Toyota Sense นั่นเองเขาให้อะไรบ้างก็มีรอบคัน สามสิบ องศาแคมรานะ แล้วก็มีในส่วนของระบบช่วยเตือนก่อนเกิดเหตุการณ์ชน ระบบเบรกก่อนเกิดการชนทั้งหน้าเลยนะ ก็มีระบบ Lane Keeping Alert ด้วยนะ อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายในส่วนของความปลอดภัยคันนี้ก็โจทย์ในเรื่องของความปลอดภัยแน่นอนพวงมาลัยนะครับเป็นแบบด้านมีหนังพวงมาลัยเรียกได้ว่ากระชับมือสภาพคือริ้วรอยดูสิสภาพของยังไงนี่ครับโอ้โหบอกเลยไม่มีรอยบอกเลยคันนี้ก็สภาพสวยใหม่กระชับมือมากเลยนะครับที่ต้องการใช้รถแบบสภาพใหม่คันนี้ใหม่แล้วครับผมเบาะที่ว่าห้องโดยสารนะครับนี่สบายมากเลยกว้างใหญ่แล้วก็นั่งสบายเดินไกลนี่คือนั่งแล้วตอบโจทย์แน่นอนสบายสบายไม่เมื่อยแน่นอนเนื้อเนื้อเบาะเรียกได้ว่าปูทุกอย่างนั่งมียุบไม่มีนะครับแล้วก็หนังนี่คือสภาพอยู่ในสภาพบูรณ์นะฮะไม่มีขาดไม่มีปวดเลยและตรงนี้นะครับตรงเห็นไหมเห็นไหมจะมีที่เท้าแขนนะครับสามารถวางกาแฟแล้ววางพวกเครื่องดื่มได้นะสองเลยแล้วก็มีแถวสองมาด้วยรับรองครับใครแถวหลังคือไม่ต้องกลัวครับเย็นฉ่ำแน่ครับ ครับสวยครับโทนหายครับคันนี้ราคาตอนไปขายอยู่ล้านสองแสนกว่าเลยนะครับวันนี้ ONE ทู ออโต้ ป้ายแดงครับสามถึงสี่แสนบาทนะฮะขายเพียงแค่แปดแสนสี่พันบาทนะฮะอันนี้ใครต้องไฟแนนซ์ครับต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อนั้นครับหากสนใจรถคันนี้ Toyota Corolla Cross นะ หนึ่งจุดแปด Hybrid ฉลองครบ สิบ ปีนะครับ ก็รีบติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า แปด ห้า นะครับ ทุกคันของ ONE2AUTO กำลังแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีการชนหนักน้ำท่วมไฟที่นะฮะแท้แล้วก็เปลี่ยนพร้อมโอนมี warranty สาม ปีสามกิโลคุ้มหนึ่งร้อยยี่สิบแปดรายครับซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE ทู ออโต้ ของเราเท่านั้นนะครับ
ออโต้จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค